โอเค สวัสดีครับ พบกับผม iix_FranK Gaming ในสาย Horror นะครับ หรือคนที่กลัวหลอนๆ หรือ jump scare หรือ ตกใจสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ วันนี้อาจจะไม่มีเว็บแคมโชว์แสดงนะครับ ทุกคนก็กลัวอยู่รู้อยู่ ทุกคนก็รู้อยู่นะครับ เนาะ ถ้าผมมีเว็บแคมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดไว้ก็ยังดีนะเผื่อทุกคนจะได้ไม่ต้องกลัวนะครับ เนาะ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Inside the Dark นะครับ ซึ่งว่าเป็นเกมนี้นะครับ อาจจะเป็นในห้องเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ อาจจะดูหลอนๆไปนิดนึงนะครับ ซึ่งว่าพี่อ่ะ เป็นคนที่เคยตกใจสะดุ้งนะครับ แต่ไม่ได้กลัวหลอนนะครับ หรือผมอาจจะไม่กล้าเข้าไปนะครับ เพราะอาจจะ ตกใจสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่อาจจะ เป็นคนที่ ตกใจสะดุ้งจัมป์สแกนนะครับ เนาะ แต่เกมนี้ก็ไม่ได้ค่อยน่ากลัวอะไรมากมายนะครับ อาจจะเป็นแค่เสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ ถ้าหากคนที่ใครเคยกลัวหรือ อะไรนะเสียงหลอนๆเนี่ยฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เนาะ งั้นไปกันเลย เตือนแนะนำนะครับ ใครที่ใจถึง ตกใจหรือหลอนเนี่ย ต้องเฉพาะเท่านั้น บอกไว้ก่อนนะครับ คนที่เฉพาะ ตกใจสะดุ้งหรือกลัวหรือหลอนเท่านั้นนะครับเผื่อจะได้เล่นเกมนี้นะครับ หรือจะต้องมีเพื่อน มานั่งดูด้วย อะไรเงี้ยหรือเพื่อนไม่มีอ่ะ ก็แล้วแต่ หรือคนที่โทรใน Discord ก็แล้วแต่ ในทุกวัน จะเหมือนวัน ผมอาจจะต้องทิ้งแปลไว้ก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โห ยอดเลย อะไม่มีไฟฉาย ข้อเสียของมันนะครับคือเรา แบบนะ แต่มีข้อเสียของมันก็คือว่า ตอนเวลามันเดินปุ๊บมันหยุดไม่ได้มันหยุด1 วิไม่ได้เนี่ยมีข้อเสียอยู่ คือว่าอาจจะ ปัญหาอยู่บ้าง อะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ขออะไรฟังเตือนทุกคนก่อนนะครับก่อนที่จะเล่นเกมนะครับ ทุกคนนะครับ ใครที่กลัวหรือไม่กล้าเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นปัญหาอยู่บ่อยมากคือนะครับ ทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับการตั้งค่ากราฟิกนะไม่ใช่นะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งเสียง SR หรืออะไรตกใจเนี่ย อะไรหรือกลัวหรือเสียหลอดอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปแคร์นะครับ ตอนนี้ไปหาไฟฉายก่อนนะครับมันอาจจะต้องมีนะครับ อะไรเมื่อกี้โต๊ะแค่ความ เดี๋ยวลองไปเปิด โอ้โห โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นห้องโอ้โหอย่างแหลกเลย กดตัว E นะครับ ไม่มีไฟฉายเหรอแล้วไฟฉายจะไปเอาอะไร กดชิปได้นะครับถ้าถึงแม้อาจจะกลัวอะไรเงี้ย ทุกคนก็เคยเป็นนะครับ ไฟฉายนี่ไงอยู่ชั้นบน โอเคกดตัว E นะ What เฮ้ยปิดประตูเฉย มันล็อก โอเคล็อกใช่ไหม พี่ไม่แคร์นะ ไอ้ไม่ใช่ เนาะ เสียงก็ไม่มี ไม่สามารถเข้าไปนะไม่สามารถเข้าไปได้ ไม่สามารถเปิดโอเคเดี๋ยวพี่จะไปเปิดตรงนู้นก็ได้โอ้โห เดี๋ยวขอรบกวนเบาเสียงนิดๆนะครับ เดี๋ยวพี่อาจจะเบาอันนี้ดีกว่า อ๋อทุกคนนะครับสามารถ ปรับเบาตรงนี้ได้นะครับ แต่ซึ่งว่าพี่อาจจะ ให้มันมีเสียงพูดอะไรเงี้ย ตอนมันมีค่าเริ่มต้นเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะเบาตัวเองไม่ได้กลัวนะครับไม่ได้กลัว นี่มันนี่ห้องนี่มันห้อง โอ้โหเลือนเลยใช้ได้ใช้ได้ครับสุดยอดเฮ้ยกุญแจ คีย์โอเค โอเค ฉันกำลังดูอยู่ ฮะ I am watching สิ ดูอะไร ว้าล็อก My God อ้าว ล็อกเหรอ เฮ้ย เออเออเออเดี๋ยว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  อะไรเมื่อกี้ เฮ้ย เห็นนั่งอยู่นะ ตกใจเลย เฮ้ย เอาล็อกอะล็อกอะ โอ้ย ยังไงดีละเนี่ย โอ้ทำอะไรได้แล้วเนี่ย มันล็อกอะ โอ้ยทำยังไงได้ล่ะ เสียเวลาต้องอัดเกมอีก โอ้ยังไงอะ โอ้ โอ้โห เปิดหน้าต่อตา อันนี้ได้ไหม อ้าวล็อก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 เออจริง ล็อก โอเค โอเค เข้าไปแล้วนะ อะไรเอ่ย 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 โอ้โห why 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 โอ้โห why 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 ทำไมอะ นั่งเหรอ อะไรอะ ทำไมอะ อย่านะ What is this? เฮ้ย อย่านะ อะไร หืม หืม ขี่ โอเค ขี่ โอ้โห โอ้โห นอนแบบศพมาก โอ้โห ยังโพ โอเค ยังไงฉันจะจบ คืนนี้ให้ได้ โอเค ฉันจำได้ว่ามันเป็นประตูกุญแจ โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยว นี่มาจุดเดิม โอเค โอเค อ้าว ไม่ใช่ ประตูที่สองอะ โอ้เปิดได้โอ้โห แล้วข้างบนนะยังไม่ได้ไปสำรวจเลยขอโทษนะครับ เฮ้ยปิดแล้วอ่ะไม่นะ จบเงียบ แต่มีคีย์แล้วโอเคโอเคจะเข้าไปแล้วล่ะ รบกวนเข้าหน่อยก็รบกวนเข้าก่อนนะครับ อยู่ อ้าว ไม่นะปิดเฉยเลย ไม่นะ โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย ในเฟซอยู่ถ้าขยับ ไหนอะ เอ้ยปิดไฟตัวเองได้เฉย หา ล็อกอะช่วยไม่ได้ โอเคถ้าขยับ ยังไงล่ะ โอเค ก็ ประตู โทษทีนะครับมือไม่ค่อยถนัด โอเคเปิดประตูนะครับโอ้โห แบบสวยมาก อย่าปิดนะ ไม่สิมันปิดเองใช่ไหม ฮะเก้าอี้ ปะ อ้าวอีกแล้ว ยังไงอะ ฮะ ยังไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวปิดใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลย ปิดใช่ไหมเนี่ย มันล็อกอะ ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ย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 ปิดไฟเองเฉย ไม่ได้กดนะ โอเคโอเคมันมีประตู ไฟโอ้โห ยังไงอะ ไฟจะหมดแล้ว เฮ้ยแล้วจะมองไงอะ โอ้โห มองไงแล้วเนี่ยมองก็ไม่เห็น มองไงแล้วเนี่ยมองก็ไม่เห็น โอ้ เจออีกแล้ว กุญแจโอเค I got it โอเคไปต่อไปต่อ อย่าเสียเวลา เดี๋ยวเจองานเข้าอีก ไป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  โอเค มาเจอห้องเดิมโอเค ประตูมันล็อก โอเคใช้ TNC มานานแล้ว ทีนี้ประตูนี้อีกสัก โอเค มันช่างกำลังไปเข้าจบ โอเค ending ฉันรู้สึกได้เกี่ยวกับ สร้างโดย โอเค โอเค เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ กด แชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เนาะ บ๊ายบาย